สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาทำขนมจากประเทศเบลเยียมนะครับ ชื่อว่า
Couque de Dinant.
โอเค มาทำกันเลยครับ อันนี้ผมใส่แป้งผสมเกลือ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปนะครับ ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แต่มันไม่ยอมเป็นก้อนครับ มันต้องเป็นก้อน ผมเลยค่อยๆเติมน้ำผึ้งลงไปผสมรวมกัน คลิปนี้ไม่มีอัตราส่วนนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าทำดีกว่า ไม่ควรทำขนมอันเนี้ย เพราะว่าพอทำเสร็จปุ๊บแข็งโป๊กเลยครับ พอทำเสร็จออกมาแข็งมาก ก็คือแบบกินแทบไม่ได้อะเพราะฉะนั้นผมไม่ให้ทำนะครับ ผมแค่ทำโชว์เฉยๆอ่ะผมก็ผสมไปเรื่อยๆนะครับ ผมผสมประมาณสิบยี่สิบนาทีอ่ะ ผมต้องใส่น้ำกับน้ำผึ้งเพิ่มลงไปเรื่อยๆ ซึ่งมันทำให้โคตรหวานอ่ะ พอทำเสร็จออกมาแล้วผมแบบอ่ะเนี่ย จนเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะครับ ผมทำจนเป็นก้อนอย่างนี้เลย อ่ะโอเค เป็นแผ่นๆหนาประมาณนี้ แล้วก็เอาไปอบ ยี่สิบ นาทีที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะครับ ได้แบบนี้เลย โคตรแข็ง
สรุปคืออย่าทำสูตรนี้นะครับ ทุกคน ถ้าอยากทำก็ไปหาสูตรจากของคนอื่นเอานะครับ